ถ้าเธอเป็นคนหนึ่งที่เงินเดือนเกิน 100,000 บาทแล้วตอนนี้ เธอควรมีบัตรใบนี้ติดกระเป๋าเอาไว้ ฉันต้องบอกเธอเลยว่า rate ในการแลกไมล์ในปี 2025 ของเขาน่าสนใจมากๆ สวัสดีค่ะ ยินดีรับเข้าสู่รายการกวางสาวพาใช้บัตรนะคะ ซึ่งเพื่อนๆขาวันนี้กลับมารีวิวบัตรเครดิตกันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งบัตรเครดิตที่แก๊ปจะมารีวิววันนี้ ต้องบอกเลยว่าเป็นบัตรเครดิต ตัวที่อยู่มานานมากๆแล้ว หลายคนก็ต้องรู้จักเป็นอย่างดี แล้วตัวเก็บเองช่องนี้ก็เคยรีวิวไว้หลายปีมากแล้วนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ บัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพ Platinum Leader นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นบัตรสำหรับผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ 100,000 บาทขึ้นไปนะคะ ของธนาคารกรุงเทพ หลายคนอาจจะยังไม่รู้จัก หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะ แต่ต้องบอกเลยว่า โอ้โห ปีนี้มาแรงมากๆ แล้วตัวเก็บเองก็ต้องหยิบยกขึ้นมารีวิวน้องเขาอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าหลายหน้าบัตรมากๆ สมัยก่อนเคยเป็นบัตรที่แลกไมล์ได้เจ๋งมากๆ แต่ปีนี้เขามีการปรับ rate ในการแลกไมล์ใหม่ เกือบทั้งตลาดเลย ซึ่งเลยทำให้บัตรเก่าแก่ใบนี้กลับมาน่าสนใจเลยนะคะ เพราะว่าเขามี rate ในการแลกไมล์ที่ดีมากๆ ถ้าเทียบณปัจจุบันในปี 2025 นี้เป็นยังไง วันนี้แก๊ปมาเล่าให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นเลยแก๊ปต้องบอกว่าบัตรใบนี้มี benefit หลักๆ อยู่ 3 หัวข้อที่ฉันมองว่าโดดเด่นมากๆเลยนะคะ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการสะสมแต้มนั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้บัตรเครดิตทั่วไปส่วนใหญ่ในท้องตลาดเกือบ 90% ทุกการใช้จ่าย 25 บาทจะได้รับ 1 คะแนน แต่สำหรับบัตรใบนี้ความพิเศษก็คือทุกการใช้จ่าย 25 บาทจะได้รับไปเลย 2 คะแนนนั่นเองนะคะ หรือตกอยู่ที่คะแนนละ 12.5 บาทนั่นเอง ซึ่งการให้คะแนนคูณ 2 ของเขาไม่มีเพดานด้วยนะคะ บางเจ้าตอนนี้จะมีเพดานว่าโอเค เกิน 200,000 ขึ้นไป จะเป็น rate ธรรมดา 1 บาทถึง 200,000 บาทแรกจะเป็นคูณ 2 แต่สำหรับใบนี้ก็คือคุณได้วงเงินเท่าไหร่ใช้ไปเลย คะแนนทั้งหมดเป็นคูณ 2 เรื่องที่ 2 ที่แก๊ปหยิบยกบัตรใบนี้ขึ้นมารีวิวซ้ำในปี 2025 เป็นเรื่องของการแลกไมล์นั่นเองนะคะ จริงๆ เรื่องการแลกไมล์ของบัตรใบนี้ที่ผ่านมามันก็เป็น rate ประมาณนี้แหละ ไม่ได้โดดเด่นอะไร แต่พอปีนี้ 2025 ช่วงปลายปี หลายธนาคารมีการปรับ rate ในการแลกไมล์ใหม่ ซึ่งมันแพงขึ้นไปหลายเท่าตัวมาก ซึ่งทำให้การแลกไมล์ในปี 2025 เป็นอะไรที่แบบน่าเศร้ามาก เป็นอวสานของสายแลกไมล์ ซึ่งพอดิฉันกลับมาดูเรื่องการแลกไมล์ของบัตรใบนี้เธอ มันกลายเป็นน่าสนใจไปเลยในปี 2025 น่าสนใจยังไง ต้องบอกว่า rate ในการแลกไมล์ของบัตรเครดิตใบนี้แลกได้ทั้งหมด 3 สายการบินนะคะ ก็คือตัว Royal Orchid Plus นะคะ แล้วก็ Flyer Bonus แล้วก็ของ Air Asia นั่นเอง ซึ่ง rate ในการแลกที่เขาให้มาเลยในคู่มือก็คือ 2,500 คะแนนแลกได้ 1,000 ROP นะคะ แล้วก็ 1,500 คะแนนแลกได้ 500 Flyer Bonus นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นของ Air Asia เนี่ย ก็จะเป็น 1,000 คะแนนต่อ 1,000 คะแนนเลยของ Air Asia ก็คือเป็น 1 ต่อ 1 เลยทีเดียว ถ้าให้คำนวณออกมาเลยนะคะ บัตรใบนี้ตก 31.25 บาทต่อ 1 ไมล์ของการบินไทย ซึ่ง rate อันนี้ถ้าไปเทียบกับบัตรอื่นที่เป็นบัตร co-brand กับการบินไทยเอง บางแบงก์บัตรใบนี้ rate ดีกว่านะคะ 31.25 บาทต่อ 1 ไมล์นะคะ ROP ของการบินไทยเป็น rate ที่ดีมากๆในปี 2025 Flyer Bonus ของ Bangkok Airways ตกอยู่ที่ 37.5 บาทนะคะ ต่อ 1 ไมล์ก็ไม่ได้แย่มาก และอันที่เลิศที่สุดเลยเป็นของ Air Asia นะคะ ตก 12.5 บาท 1 ไมล์ไปเลย คือตัวนี้เธอพอเอามาเทียบณปัจจุบันในปี 2025 ทั้ง ROP เอ่ยกับตัว Air Asia เอ่ยต้องบอกว่า rate ในการแลกไมล์ดูน่าสนใจขึ้นมาทันทีเลยในปี 2025 ปัจจุบันนี้ถูกกว่าเจ้าตลาดแลกไมล์เจ้าเดิมไปแล้วนะคะสำหรับบัตรใบนี้ เรื่องที่ 3 ที่แกมองว่าโดดเด่นมากๆของบัตรใบนี้เป็นเรื่องของประกันนั่นเองค่ะที่ให้มากับบัตร อันแรกเลยที่ฉันมองว่าโดดเด่นมากๆเลยของบัตรใบนี้ก็คือประกันพิทักษ์สินค้านั่นเอง ในกรณีที่เราบัตรใบนี้ไปจับจ่ายใช้สอยในการซื้อของต่างๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับของอันนั้น ไม่ว่าจะโดนโจรกรรมเอ่ยอะไรเอ่ยแล้วเสียหายชำรุดไป เขามีประกันดูแลให้ด้วยนะคะ ในวงเงินต่อครั้งไม่เกิน 100,000 บาท ซึ่งค่อนข้างเยอะมากๆเลย แล้วปีหนึ่งก็ดูแลให้สูงสุดถึง 400,000 บาทเลยนะคะ ซึ่งเงื่อนไขเขาคือหลังจากใช้บัตรใบนี้ในการซื้อสินค้าแล้ว เขาจะมีประกันตัวนี้ดูแลให้ประมาณ 90 วัน หรือถ้าคิดแบบเร็วๆก็ประมาณ 3 เดือนนั่นเอง ก็คือเอาบัตรใบนี้ไปซื้อสินค้าภายใน 3 เดือน เกิดอะไรขึ้นกับสินค้าชิ้นนี้ เขามีประกันดูแลให้ อยู่ในวงเงินครั้งนึงก็ 100,000 บาท อย่างถ้าเพื่อนๆเอาไปซื้อ iPhone แล้วเอา iPhone เนี่ยมันหายหรือพังไปโดนขโมยไป เขามีประกันดูแลให้นั่นเอง เรื่องที่ 2 ที่ฉันว่าดีมากๆ เป็นเรื่องของประกันการเดินทางนั่นเองนะคะ ตัวนี้ถ้าเราไปเจ็บป่วยที่ต่างประเทศเนาะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยนอกผู้ป่วยใน เขามีวงเงินในการดูแลค่ารักษาพยาบาลตรงนั้นให้ด้วยอีก 2 ล้านบาท ซึ่งเธอ 2 ล้านนี่คือเยอะมากนะ แล้วเงื่อนไขก็คือง่ายมากๆ เพียงเอาบัตรใบนี้ในการซื้อตั๋วหรือจองตั๋วโดยสารนะคะ หรือว่าจองทัวร์นั้นนะ เราก็จะได้รับสิทธิ์ในการคุ้มครองนะ ทั้งผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในวงเงิน 2 ล้านบาทไปเลยที่ต่างประเทศ แล้วในกรณีที่อยากได้ประกันอุบัติเหตุ ใบนี้ก็มีให้ดูแลอยู่ที่วงเงิน 500,000 US ดอลลาร์เลยนะคะทุกคน ก็ถือว่าเป็นบัตรใบหนึ่งที่ประกันให้มาเจ๋งมากๆ มาที่ข้อควรรู้ของบัตรใบนี้บ้างนะคะ อย่างที่แกบอกไปว่าบัตรใบนี้ โอ้โห สะสมแต้มไวมากคูณ2นั่นนู่นนี่ไม่มีเพดาน ข้อจำกัดของบัตรใบนี้ก็คือ คะแนนของเขามีวันหมดอายุนะคะ ก็คือคะแนนจะมีอายุ 3 ปีนั่นเอง และบัตรใบนี้มีค่าธรรมเนียมด้วยนะคะ อยู่ที่ปีละ 4,280 บาท แต่จะได้รับการยกเว้นถ้าปีหนึ่งคุณใช้เกิน 150,000 ขึ้นไป ก็ฟรีค่าธรรมเนียมไปเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพ Platinum Leader ใบนี้นะคะ เพียงคุณมีรายได้นะคะ ต่อเดือน 100,000 บาทขึ้นไป คุณก็สามารถสมัครเจ้าบัตรใบนี้ได้แล้วค่ะ ดังนั้นใครที่มีรายได้เดือนหนึ่งเกินแสนขึ้นไป ฉันแนะนำเธอเลยว่าควรมีบัตรใบนี้ติดกระเป๋าไว้นะคะ เอาจริงๆ แค่ rate ในการสะสมแต้มกับแลกไมล์นะคะ ROP ในปัจจุบันนี้ของปี 2025 ฉันมองว่าก็คุ้มค่ามากๆแล้ว แล้วก็เป็นบัตรใบหนึ่งที่มีประกันมาให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะคะ เป็นขวัญและกำลังใจให้กับช่องแก๊ปด้วยนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดว่าบัตรใบนี้คุ้มไม่คุ้มยังไง ก็มาแชร์แก๊ปฟังที่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบถามเข้ามาว่าคลิปของช่องแก๊ปเนี่ยถ่ายด้วยกล้องอะไรนะคะ คลิปนี้ถูกบันทึกภาพด้วยกล้อง iPhone17ProMax นั่นเองนะคะ ตอนนี้แก๊ปมีปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะคะ ทุกคนเผื่อใครสนใจสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าของแก๊ปเลยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย
สำหรับใครที่สนใจจะสมัครบัตรเครดิตก็สามารถเข้าไปกดได้ที่ใต้ description ของวิดีโอแก๊ปเลยนะคะ แก๊ปมีทิ้งลิงก์ในการสมัครบัตรเครดิตไว้ให้เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของแก๊ปด้วยนะคะ แล้วสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ ตอนนี้ช่องเรามี TikTok แล้วนะคะ ทุกคนสแกนได้นะ